นี่ แล้วหนู ฮะ เอาสีอะไร ใช้นิดเดียวไม่มากนี่ ติดตาสีขาว สีขาวและสีดำ นี่นะ อ่ะ อ่ะติดสองข้าง นี่นะ เอาสีดำมา นิดนึงนิดนึงถ้าเพื่อนไม่มีสีขาวสีดำแบ่งให้เพื่อนหน่อยนะ เพราะว่ามันใช้ไม่ นิดเดียว
เสียงม้า เสียงแมว เสียงหนู เสียงสุนัข
อืม
แล้วก็เสียงหมู
นิดเดียวนี่ทำนะ
สัตว์ ต่างๆร้องบรรเลงเป็นเพลงสุขใจ ฟาร์มของเรามีสัตว์มากมายหมู่มากมายขึ้นอยู่มากหลายสัตว์น้อยใหญ่แสนสุขสบายสัตว์ต่างๆร้องเสียงอย่างไร
เสียงนก เสียงวัว เสียงเป็ด เสียงไก่ แล้วก็เสียงแพะ
สัตว์ต่างๆร้องบรรเลงเป็นเพลงสุขใจ
นี่
ฟาร์มของเรามีสัตว์มากมายหมู่มากมายขึ้นอยู่มากหลายสัตว์น้อยใหญ่แสนสุขสบายสัตว์ต่างๆสุขกายสุขใจ
นี่นะ คราวนี้นักเรียนก็ นะใช้ไม้จิ้มฟันเจาะเป็นจมูกให้เจ้าจอตัวนี้ก็ได้นะเจ้าลิงจอมซน นะ เสร็จแล้วก็นี่เลย นี่นะ เติมปาก ใช้ นะ
น้อยบินหารัง
กดล่องลึกนี่ด้วยไม้จิ้มฟันนะเป็นปาก นี่นะ เสร็จแล้ว เอามาต่อกับตัว อ่าเอามาติดกับตัว อ่า เสร็จแล้ว อืมเอาขาเอาแขน ติดแขน ติดแขนแล้วก็ติดขา อืม ติดขา
หึงหึงหึง
นี่
ผึ้งน้อยบินหารัง
นี่นี่นะ
ผึ้งน้อยบินหารัง
เสร็จแล้ว เอาหู
น้อยจ้า ผึ้งน้อยจ้า
จ้าผึ้งน้อยจ้าเจ้าบินหา
อืม
อะไร
นี่
ผึ้งตอบเร็วไว
อืม
ฉันบิน
ติดหูนะ โอ้ เห็นไหมมี ติดหูเนี่ยจอมซนตัวนี้อ่า นี่ใช่กาแฟที่เล่าให้ฟังหรือเปล่าเนี่ยชื่ออะไรนะ นี่
วันนี้วันหยุด
อืม
พวกเราดีใจ
อันนี้ปั้นหูสองข้าง
ที่จะได้ไป
นะเตรียมปั้นหูสองข้าง
ท่องเที่ยวพักผ่อน คุณแม่คุณพ่อ พาฉันกับน้อง ได้ไปเที่ยวท่อง ทะเลแสนงาม มีน้ำมีฟ้ามีปลามีคลื่นพวกเราสดชื่นเล่นน้ำทะเล เล่นกองทรายปีนป่ายก้อนหิน ดู แมลงเล่นแข่งเรือใบ พวกเราสุขใจในวันแสนเพลิน
อืม อืม อ่าอันนี้อ่าอันนี้สี
แมลงทับแมลงหวีแมลงสาบล้วนมีมากเด็กๆเคยเจอแมลงวันก็ชอบเสนอเราจะเจอได้ทุกทุกที่
อืม อ่าติดที่หู ส่วนของ
นั้นจะสีเขียวส่วนแมลงหวีนั้นตัวนิดเดียวแมลงสาบก็จะปลอดเปรียวส่วนแมลงวันนั้นตอมไม่เหลือแมลงล้วนมีมากมายสวยงามหลากหลายเป็นพาหะก็มีนำโรคไปทุกชีวีอย่างเช่นแมลงหวี่แมลงสาบแมลงวัน
กดล่องลึกหน่อยหนึ่งด้วยปลายไม้จิ้มฟันนะ โอ้โห นี่เหมือนกันอ้าวติดหู
แมลงทับแมลงหวี่แมลงสาบล้วนมี มากเด็กๆเคยเจอแมลงวันจะชอบเสนอเราจะเจอได้
นะ ของวัสดุที่อยู่ใกล้ตัวไม่ต้องซื้ออุปกรณ์เครื่องมือในการปั้นเลย
ที่ สีเขียวส่วนแมลงหวี่นั้นตัวนิดเดียว แมลงสาบก็จะแปลเปรียวส่วนแมลงวันนั้นตอมไม่เลือกแมลงล้วนมีมากมายสวยงามหลากหลาย
นี่ถ้านักเรียนไปใช้แป้งปั้นหรืออย่างอื่นเนี่ย
ทุกชีวีอย่างเช่นแมลงหวี่แมลงสาบแมลง
นักเรียนก็สามารถที่นำไป ใช้เก็บไว้ได้นานหรือไป ขายได้ด้วยนะ อ่าติดหูซะ นี่นี่เป็นเป็นวัสดุช่วยฝึกในการปั้น
อุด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 เห็นเชือกเส้นหนึ่งวางอยู่
นะ
อุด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 อุยอยากเล่นจัง แต่มีอีกสองตัวอยากจะมาเล่นด้วยต่างก็ดึงดึงจึงกลายเป็นรูปสามเหลี่ยม
ทำหูแหลมๆหน่อย
อุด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 เห็นเชือกเส้นเดิมวางอยู่ อุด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 ทั้งสามแย่งกัน แต่มีอีกหนึ่งตัวอยากจะมาเล่นด้วยต่างก็ดึงดึงจึงกลายเป็นรูปสี่เหลี่ยม
กดให้ติด
อุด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 เห็นหมู่พวกเราเดินอยู่ อุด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 สนุกด้วยกัน
อืม อ้าว
ผูกรวมเป็นขบวนต่อกันเป็นขบวนรถไฟวิ่งเวียนวนไปจนกลายเป็นรูปวงกลม
ตรงมือนี่นักเรียนก็ใช้ไม้จิ้มฟันน่ะ จับ นี่นะ กดล่องลึกด้วยไม้จิ้มฟัน
อุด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 เห็นเชือกเส้นหนึ่งวางอยู่
อ่า
อุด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 อุยอยากเล่นจัง แต่มีอีกสองตัวอยากจะมาเล่นด้วย กลายเป็นรูปสามเหลี่ยม อุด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 เห็นเชือกเส้นเดิมวางอยู่
เป็นเล็บนะ นี้นักเรียนก็ตรงท้องนักเรียนก็
อุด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 ทั้งสามแย่งกัน แต่มีอีกหนึ่งตัวอยากจะมาเล่นด้วยต่างก็ดึงดึงจึงกลายเป็นรูปสี่เหลี่ยม
นะปั้น
อุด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 เห็นหมู่พวกเราเดินอยู่ อุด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 สนุกด้วยกัน
ติดนี่ ใช้ดินน้ำมันสีหน้าแรกนะ
ผูกรวมเป็นขบวนต่อกันเป็นขบวนรถไฟวิ่งเวียนวนไปจนกลายเป็นรูปวงกลม
ตกแต่งลวดลาย นะ โอ้ย ตรงนี้ก็ติดหาง ดึงหาง
เจ้า ตูบหมาน้อย
อ่า นี่นะติดหางอ่า
ชอบเล่นสีแดง
อ่าให้มันอยู่พักตรงนี้ก่อนนักเรียนจะ
ขีด เขียนกำแพง จนดูไม่สะอาด
เออ
ตูแกล้งหมูอีด
เดี๋ยวหาเพื่อนมาให้เจ้าจอด้วยจอมซนนะ
ทาดอกไม้สีแดง
นี่
ลุง
โอ้
ช้างตัวใหญ่
เจาะสะดือให้ด้วยดินน้ำมัน
ถูกระบายสีลูกโป่ง
อื ม นี่
เจ้า ตูบวิ่งหนี ชนบันไดอย่างแรงโอ้โอ้ จนกระป๋องสีแดง
นี่ ลิงชอบกิน
ตกลงใส่ลำตัว
อ่ะ นี่เลย อ่ะ
เจ้า ตูบหมาน้อย ชอบเล่นสีแดง
นี่ให้รางวัล
ขีด เขียนกำแพง จนดูไม่สะอาด
เดี๋ยวหาเพื่อนก่อนหาเพื่อนมาให้
ตูบแกล้งหมูอีด ทาดอกไม้สีแดง ลุงช้างตัวใหญ่ ถูกระบายสีลูกโป่ง เจ้า ตูบวิ่งหนี ชนบันไดอย่างแรงโอ้
อ้าว อ่านี่ตัวนี้ตัวนี้เพื่อน
โอ้ จน กระป๋องสีแดง
ของนักเรียนเป็นไง
ตกลงใส่ลำตัว
อ่า อ่ะตัวนี้อ้าว ให้ดูท่านี้แล้วกันเดี๋ยวให้ เป็นเพื่อนกันอ่ะกินกล้วย นะมีกล้วยให้ อ่า
นก
นี่
กระจอกเทศเป็นเพื่อนกับ
แถมกล้วยให้เดี๋ยวอยู่นี่แถมกล้วยให้
เจ้านกยูง ดูสิเจ้านกยูงช่างมีปีกสวยเหลือเกินดูช้างป่าเจ้าตัวอ้วนที
อ่ะ วันนี้นะคะนักเรียนจะเห็นว่างานปั้นวันนี้เป็นลักษณะงานปั้นแบบลอยตัวเราเห็นงานปั้นได้ รอบด้านนะคะคราวหน้า นะนักเรียนก็ สามารถที่จะ ปั้นสัตว์เลี้ยงที่นักเรียนเลี้ยงหรือนักเรียนชอบ คราวหน้าไปดูสิ่งที่ต้องเตรียมสำหรับนักเรียนที่อยู่ปลายทางต่างจังหวัดนะคะคราวหน้าครูสั่งงานเลยแผ่นรองปั้นดินน้ำมันไม้จิ้มฟันให้นักเรียนปั้นแมลงนะแมลงส่งคุณครูส่วน นักเรียนโรงเรียนวังไกลกังวลและสัปดาห์ต่อไป สัปดาห์หน้าโรงเรียนวังกังวังไกลกังวลจัดกิจกรรมวันภาษาไทยซึ่งเราจะใช้เทปนะคะ ส่วนสัปดาห์ต่อไปวันที่ห้าสิงหา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ เจอกันอีกครั้งหนึ่งก็เป็นเรื่องของดอกไม้วันแม่เตรียมแผ่นรองปั้น ดินน้ำมัน และไม้จิ้มฟันสำหรับนักเรียนไปทางต่างจังหวัดจำสองสัปดาห์นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
นักเรียนว่าทำความเคารพ